ไปก่อนไหลไปเรื่อยๆฮะ <coughs> เจไป ไปดิ ฝามาครับผมดอกนี้ เขียวไปต่อครับโอ้โห มาว่ะ เปิดมาก็ได้มา434 บาทเลยนะครับเบ็ด2นะ โอ้โหเพื่อนๆไม่ธรรมดาจริงๆนะครับกับน้องถ้ำวันนี้ ไปกันต่อฮะได้มา434 บาท ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ หวานเจี๊ยบ ไปกันต่อฮะ
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้อยู่กับผมจ๊อดบ้านโป่งอีกเช่นเคยนะครับ และเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะผมก็อยากจะขออนุญาตนะฮะแนะนำกลุ่มไลน์ทางด้านขวามือสักนิดนึงนะนี่ ก็เป็นกลุ่ม Open Chat ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆ FC เข้ามาพูดคุยกันนั่นเองนะว่าเกมไหนมันแตกดีนะครับเกมไหนมันไม่แตกเกมไหนควรไปเล่นตามหรือไม่ควรไปเล่นนั่นเองนะ และที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะฮะภายในกลุ่มนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรีตลอดทุกวันเลยนะเพื่อนๆย้ำนะว่าแจกฟรีทุกวัน หากเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับหรือว่าเราเล่นกิจกรรมก็สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ว่ามาจากไอ้จ๊อดบ้านโป่งนั่นเองหรือจอร์จเฉยๆก็ได้ฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเพื่อนๆผมว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไป let's go วันนี้เราก็อยู่กับน้องท่ามของเราอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆมากับทุน300 บาทนะครับ <coughs> ไปครับผมขอเริ่มที่เบส2ก่อนแล้วกันนะครับกับน้องท่ามนะ ไป80หมุนครับ ไปก่อนไหลไปเรื่อยๆฮะ <coughs> เจไป ไปดิ ฝามาครับผมดอกนี้ เขียวไปต่อครับโอ้โห มาว่ะ เปิดมาก็ได้มา434 บาทเลยนะครับเบ็ด2นะ โอ้โหเพื่อนๆไม่ธรรมดาจริงๆนะครับกับน้องถ้ำวันนี้ ไปกันต่อฮะได้มา434 บาท ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ หวานเจี๊ยบ ไปกันต่อฮะ ไหลไปครับ เคไหลต่อฮะดอกนี้ยังไง A ตามไปติดๆฮะ10ตามมา เขียวไปไอ้ฟ้าเขียวเฉย เจไปต่อฮะ โอ้โห ได้มา476บาทเลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ ขออนุญาตจิบน้ำสักครู่ครับ ชื่นใจ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ เจไป เขียวไป เจไปอีกรอบครับ มาดิ หน้าฟ้าไหลปุยหลุยปลายฮะ ม่วงไป ฟ้าไหลต่อครับ งามๆนี่ เอไปต่อฮะ10ตามไปติดๆเจมา โอเคไปต่อดิ รัวๆครับโอ้โหได้มา435บาท ผมเล่นอยู่เว็บ messiblue นะครับเพื่อนๆหากสนใจมาปั่นตามมาปั่นกันได้นะครับมีกิจกรรมแจกทุนฟรีทุกวันเลยนะ ขออนุญาตเหยียบไมค์เข้ามาใกล้ๆปากก่อน ตอนนี้บวกมา 1,600 แล้วนะครับกับทุน300 บาทของเราวันนี้หน้าแดงเข้าครับโอ้โหดอกนี้เป็นไงล่ะ 1,000 จุกๆครับคิวไหลไป โอ้โหเดือดเกินในแม่ย้อย หวานเจี๊ยบเลยฮะ ได้มา 1,000 กับอีก12 บาทนะเพื่อนๆ แม่งมาว่ะ ไปกันต่อครับผม เคไปฮะ ฟ้าไปต่อดิมาดิ มาดิ ได้มา48 บาทครับเพื่อนๆ ไหลไป เอ๊บ เออหน้าชมพู แม่งเหนือจริงนะเพื่อนๆแบบเข้าแบบโป้งป้างโป้งป้างเลยอะ ให้มา436 บาทครับตอนนี้บวกมา 3,000 แล้ว กำไรเห็นเห็นเลยนะ ได้มา438 บาท โอ้โหเอาเรื่อง คิวไปครับ เอาทำไมมันนิ่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหลไป ไหลต่อ โอ้เอไม่มานะครับเมื่อกี้ เคไหลครับตามด้วยเขียวนะดอกนี้ นี่ไง แดงไปต่อครับโอ้โห630เอไปอีกรอบโอ้โห มึงจะเดือดเกินไปปะเนี่ยพวก ได้มา752 บาทนะฮะ พ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเดือดเอาเรื่องเลยนะครับวันนี้ ได้มา752 บาทนะเพื่อนๆ เอ๊บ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  ไปครับขึ้นเบส3ผมซื้อวัดดีไหมวะอยากซื้อวัดนะครับ เคไป ขอซื้อวัดเบส3กันแล้วกัน150ครับขำๆ วัดดูซองไหลนอกมันนิ่งๆนะเพื่อนๆเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับเมื่อกี้ เจไปครับ เคกับ10ไป เขียวไปต่อมาดิมาดิไหล ไม่เป็นไรครับ ได้มา80 บาทนะคูณ14แล้วนะครับถือว่าไวนะ อีก6ทีสุดท้ายฮะ เคไป ไหลไปเรื่อยๆครับวันนี้ อีก5ทีสุดท้ายฮะ มาว่ะมาว่ะ โอ้โห ตอนนี้เริ่มมาแล้วตอนแรกนิ่งๆนะครับทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โหได้มา723 บาทครับ อีก2ทีสุดท้ายฮะ เจไป ทีท้ายฮะ ยังไงแตกไหนเปล่า แตกไหนเปล่า โอ้ไม่มานะครับไม่เป็นไรนะได้มา909 บาทนะกำไรนะครับ งั้นขอถอนเลยแล้วกันนะเพื่อนๆคลิปนี้ทุน300แตกมา 4,500 จุกๆนะฮะยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้จ๊อต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
รับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรีวิวเกมในคลิปถัดไปนะครับ